หยิบในนี้ไม่ต้องไปหยิบข้างล่างเนี่ยอไหนเอาเพียงทำไมกลับไปข้างหลังอ่ะเฮ้ยเพียงยิงแน่นี่ตัวใหญ่มากเลยตัวใหญ่

เดีเยวปีะไปล้างมือไปไ,อออไปซื้อโป่งไหมที่เป่าโป่งไหมไปนะไหมไปลูกไปล้างมือไป,ไป